เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู พิทักษ์สันติราษฎร์
ครับวันนี้มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์นะครับร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดย ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเราจะมา บรรจุสิ่งของนะครับนำใส่ถุงเนี่ยนะครับ ร่วมกับมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์และก็สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อ นำสิ่งของบรรจุถุงยางชีพเนี่ยไปให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับน้ำท่วมหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจันทบุรี ลพบุรีโคราชขอนแก่นอยุธยา แล้วก็ที่หนักที่สุดตอนนี้นะครับนอกจากอยุธยาแล้วก็อ่างทองนะครับหลายจังหวัดด้วยกันนะครับท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขจะร่วมกับ มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์และก็สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับที่จะส่งแรงใจไปให้กำลังใจกับพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วเราพบกันในพื้นที่นะครับ
ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพ
ครับก็เป็นความห่วงใยของมูลนิธิ มิราเคิล ออฟ ไลฟ์ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เล็งเห็นถึงปัญหาอุทกภัย และก็เป็นความห่วงใย และก็คิดคาดว่า ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปด้วยดีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
สถาบันคือชาติศาสตร์กษัตริย์ที่เรายืนหยัดปกป้องเทิดทูน ธรรมาภิบาลมุ่งมั่นเป็นทุนเพิ่มพูนแรงหนุนจากสังคม เพื่อนา ที่ทุ่มเทด้วยศรัทธาพี่น้องปวงประชาจึงเป็นสุขสม ตำรวจเราคือมืออาชีพน่าชื่นชมอยู่ในใจของสังคมตลอดเวลา มาเถอะเพื่อนพ้องเราตำรวจสังคมเจ็บปวดกำลังโหยหา ตำรวจมืออาชีพมุ่งปรารถนารับใช้ปวงประชาแม้ไม่มีใครเห็น สร้างสังคมสมบูรณ์ให้ลูกหลานสร้างบ้านเมืองปลอดภัยให้ร่มเย็น ปณิธานสูงสุดสร้างเรามาเป็นตำรวจมืออาชีพตำรวจแห่งชาติ ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา